ไงบ้างคะวันนี้ตอนสุดท้ายกับแฟน
ครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมเป็นวันที่ Love at Night Oh My Sunshine Night เนี่ยเรามาถึง EP สุดท้ายแล้ว EP 17 18เรียกได้ว่าน่าสมการรอคอยของพวกเราที่
ครับ
อืม
วันนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่ฮะทุกคนแบบเต็มที่กันมากๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับ หลังจากวันนี้เราก็จะมีดู EP เขาเรียกว่าสุดท้ายด้วยกันแล้วเราก็ยังมีโชว์พิเศษพิเศษที่เราอยากจะมอบให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
ครับ แล้วมีอะไรครับวงอะไรฮะ
ฮะ
มีวงอะไรฮะ
ออเคสตรา
วงอ๋อวงออเคสตรา ผมก็นึกว่าเป็นพวกเราเป็นวงอะไรอ๋อไม่ใช่
เราบอยแบนด์วงใหม่
วันนี้มีวงออเคสตรามาเล่น
ครับ
นะ
สดด้วยใน
ครับ
ทุกๆเพลงเลยนะเกือบทุกเพลงเลย
ครับ
อืม
Original Soundtrack เรียกได้ว่าได้ฟังกันเต็มที่นะครับ
ใช่ ต้อง
เรามีใครมาร้องเพลงนะครับ
ทำร้องครับ
พี่พีทพลครับผม
อ่า
นี่เอาไม่ใช่คุณเหรอ ยัง
เดี๋ยวผมสลับร้องกับพี่พีท
อันนี้จะ
เอ้ย
โอ้โห
ส่งอะไรมาเนี่ย
เอา
ขอโทษครับขอโทษครับ
จริงเหรอ
ฮะอย่าเลยอย่าเลย
อีพีเหรอ
ให้โชนเป็นไปได้ด้วยดี
วันนี้เป็นตอนสุดท้ายเราที่เราเตรียมโชว์มาความพิเศษของโชว์เราแฟนๆที่จะได้เห็นมีอะไรบ้าง
อืม
เรียกว่าเป็นการชมสดที่ ดูในห้องส่งเนี่ยไม่เหมือนดูที่บ้านครับผม
ครับ ใช่
อ่า
ห้องส่ง
หมายถึงว่าดูในโรง
ในห้องส่ง ดูในโรงภาพยนตร์นี่แหละเรียกเป็นห้องส่งไง
ลงเลย
คือดูไปพร้อมกับพวก
โอเค
หมาย
เรา
ใช่
ถึงว่าแบบเราถ่ายทอด
ครับ
ใช่ถ่ายทอด
แล้วก็มี inter fan ดูด้วย
ใช
ใช่
่
โอเคโอเค
ใช่
เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเลย
ใช่ใช่นอกจากจะดูไปด้วยกันรู้สึกไปด้วยกันแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นๆไปแล้วใช่ไหมมีเรื่องโชว์ใช่ไหม
ครับ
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 โชว์
โชว์อะไรครับ
เฮ้ยบอกได้เหรอต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่แบบว่า อ่า
เหมือนเราหลุดมาจากซีรีส์อ่ะ
ใช่เฮ้ย 4D เลยเหรอมากกว่านั้นป่ะ
10 ดี
เฮ้ย
10 ดี
เหมือนเป็นแบบแนวแบบละครเวทีเลยป่ะให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมกัน
ครับ
ครับ
เออบอกได้แค่นี้
ก็ถือว่าเป็นโชว์สุดพิเศษที่เราเหล่านักแสดงก็ตั้งใจที่อยากถ่ายทอดให้กับคนดูทุกคนครับ
ใช่ ครับ
นอกจากโชว์แล้ว spoil ซีรีส์ซีสองตอนตอนสุดท้ายของเราเนี่ย
อืม
ที่เราจะได้ชมกัน เป็นยังไง แต่ละคน
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลย
ยังไม่รู้เลย
ใช่ยังไม่มีใครได้ดูเลยนะ
เอ้ย
ยังไม่มีใครได้ดูเลย
ในที่นี้ใช่
เมื่อกี้เหมือนมีคนนี่นะ
ไม่สมัครพรีเมียมกันหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
คนไม่ดูพูดเดี๋ยว
ดู
ไม่มีตัวเอง
spoil
จริงๆคือยังไม่มีนักแสดงคนไหนที่จะได้ดูแบบ EP
เต็มเต็มอ่าใช่
สุดท้ายเลยเต็มๆ
ครับ
คืออย่างส่วนตัวฟุกอะฟุกก็มีโอกาสได้ดู EP 17 ที่เขาปล่อยใน
ไอเออพรีเมียมอืม
AIS Play ที่เป็นเวอร์ชันพรีเมียมใช่
ครับ
แต่เรียกได้ว่าเขาไม่ปล่อยตอนจบเนาะเรามาดูกันตอนสุดท้ายที่
ใช่
ใช่
นี่
เราก็รอลุ้นดู
ได้ดูก่อน
แต่จริงๆก็แอบหวั่นใจนิดนึงนะเห็นทวิตที่พี่นิวทวิตอะไรไปไม่รู้เกี่ยวกับตอนสุดท้ายอ่ะตอนจบอ่ะ
นะครับผม
Happy Ending กับ Sad Ending เหรอ
วันนี้เราน่าจะได้มีการลุ้นกันจริงๆเออ
จะหักมุมไหม
ไม่รู้เลยครับ ผู้กำกับอาจจะตัดหลอกเรา
อ่า
อ่ะพูดถึงตอนที่ผ่านมาแล้วกันแต่ละคนเป็นไงบ้างแบบมีแบบอะไรต่างๆ ที่แบบแฟนคลับคาดไม่ถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ
โอ้
เป็นยังไงคะ
อืม
ไปฝั่งนู้นก่อนไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งนู้นบ้าง
มาอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ให้ฉัดพูดละมั้ง
พีทพี่มีน
ก็ผมรู้สึกว่าน่าจะทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับชื่อเรื่องLove at Night Oh My Sunshine Night แน่นอนครับแต่ว่า ตอนจบของแต่ละคนจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตาม
พูดให้ลุ้น
ไม่รู้ สำหรับตัวมินเองก็รู้สึกว่าแปลกใจเหมือนกันที่ ภาพในหัวนี่คิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็พอซีรีส์ on แล้วก็เฮ้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ตื่นเต้นดีนะอะไรอย่างนี้ครับ
คุณด็อกเตอร์ของเราบ้าง
มีการหักมุมหลายมุมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีมุมอะไรที่ยังจะหักได้อีกไหมก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็เป็นเหมือนอย่างที่พี่โทนี่พูดครับภาพในหัวกับไอที่ออกมาให้ผู้ชมดูแบบมันไม่เหมือนกันเลยแบบต้องรอติดตามชมกัน
ครับมันก็มีหักหลายแบบครับ
แตกหักอะไรนี้ป่ะ
หักใจได้เปล่า
มันก็มีแตกหักมี
หักมุม
หักมุมมีแตกแยกมีอะไรหลายอย่าง
ซี่
โครงคุณเป็นอะไรกันครับเนี่ย
ไม่ได้ดูไง
ฮะ
แต่ว่าไม่ได้ดูไง
ไม่ผมดูก่อนหน้านี้ไงที่ผ่านมาคุณดูหรือเปล่า ครับก็มันมีหลายอย่างที่คนดูอาจจะมองภาพไว้แบบนึงแต่ว่าทางผู้กำกับเนี่ยเขา เหมือนฉีก แล้วก็คาดเดาไม่ถึงแล้วก็วันนี้ EP 17 18 ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
ให้นักแสดงให้เห็นเลย
มาฝั่งนี้บ้าง
ครับก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆนะครับ ก็ตามดูสี่ตอนเลย
ทุก
แต่ตอนจบก็
ทุกสี่ตอน
สี่ตอน
ไปถึงเขารอสี่ตอนก่อนแล้วก็ดูรวดเดียว
คุณตายไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆครับดีใจกับเพื่อนๆก็ตอนจบก็ไม่รู้ก็ลุ้นไปตามกับพี่โด่งว่าเขาจะตัดไปยังไง
ครับ
เรียนกลับมาป่ะ
ตอนเล่นกับตอนตัดไม่เหมือนกัน
เย้
ไม่เหรอ
เรียนกลับมาป่ะ
ไม่รู้ไงเผื่อเขาตัดแบบหักมุมไง
เหรอจริงเหรอ
ตายไปเลย
ตายไปเลยใช่
ตัวคนต่อต่อแล้ว
ยูฟ่าครับ
ฝั่งนี้
ก็ครับผม ก็เราต้องรอดูครับรอติดตามครับผม อะไรนะครับ
พูดดังๆครับ
อ๋อดังๆใช่ไหม
มาอยู่ไกลมาอยู่ไกล
น้องเขยน้องเขยครับน้องเขย
อะไรนะครับ
ก็จริงจากอย่างที่ผ่านมาที่พี่ๆได้พูดไปนะครับ ก็ผู้กำกับก็มีการแบบเล่น ฉีกเนาะแบบหักมุมบ้างหรือว่าอะไรต่างๆครับ แต่ EP สุดท้ายนี้เราก็ต้องรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เราถึงขนมปังน้องยูฟ่าได้ไหมครับ
เอออันนั้นก็หักมุมป่ะ
หักมุมไหม
เหลือก้อนเดียวแล้วครับตอนนี้
ไม่จริง
แต่งั้นน่ะ
สองคนมั่งเป็นยังไงคะ ทางไหนใครยังไม่พูด
อะไรนะฟังเอาครับฟังคุณโอ
ปิงปิง
ก็ ที่ผ่านมาก็มีจุดหักมุมอยู่หลายจุดครับผม แล้วก็ EP สุดท้ายก็อาจจะมีหักมุมอีก อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูพร้อมกับทุกคน
ก็ พี่เขาพูดไปหมดเลย ก็เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันดีกว่าครับผมทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยรอลุ้นไปว่า ตอนจบมันจะออกมาเป็นยังไงครับผม
ครับ
ได้ครับคุณผู้ชม
พูดถึงยอดดูใน AIS Play บ้าง ของเราคือแบบยอดดูขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยเป็นไงบ้างคะในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
โอ้หายเหนื่อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆแฟนคลับคนดูที่คอย support พวกเราเสมอคือแบบพวกเราก็ดีใจที่แบบซีรีส์ของพวกเราได้ของทุกคนได้อยู่บนแบบบนอันดับหนึ่งของ AIS Play ครับผมแล้วขอบคุณด้วยขอบคุณจริงๆครับ
เรารู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ตอนที่รู้ว่าเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งใน AIS Play นะครับ แล้วก็ยอดวิวทะลุ 10 ล้าน
อืม
11แล้วครับ
ตอนนี้ 11 แล้วใช่ เรารู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่
ใจเย็นใจเย็น10 10 11
ที่คนดูติดตามเรา
ดูเป็นรอย
ใน YouTube อ่ะอันนั้นอ่ะเป็นแสนเป็นอะไรอ่ะ
คุยกันก่อนไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งตีกันเนาะ
โทษครับ
อ่ะอย่างคู่นี้
ครับ
ตอนที่ผ่านมา แอบทำอะไรกันข้างบ้านนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โหลิ้นพันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยพี่ดิวเขาทำครับ
โอ้ยเฮ้ย
กล้าที่จะพูด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หักมุมด้วยภาพของเขาเรียกว่า image ของตัว character มันอาจจะทำให้เราคิดไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าพี่โด่งเขาก็เหมือนวางออกมาอีกแบบหนึ่งเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าตัวเดียวกับกันก็เพิ่งรู้กันตอนหน้าเซตเหมือนกัน อันนี้จริงๆแต่เราก็ต้องเก็บงำสิ่งนี้ไว้ เพราะว่าแบบมันบอกใครไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายเลยอยากให้ฝากหน่อยแฟนๆที่จะได้ดูพร้อมกับพวกเรา
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ EP สุดท้ายนะครับ แล้วก็ทุกๆ EP ด้วยที่ผ่านมานะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามมาพร้อมกับพวกเราตลอดทั้ง 17-18 EP ครับ
ผมก็ 17-18 EP ที่เราจะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบรอคอยกันมานานนะครับผมถ้าใครคิดถึงพวกเราเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูกันได้รับรองว่าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วมาเจอกันแน่นอน
ครับ
ครับ
ผม
อ่ะ insert